สวัสดีครับ กระดาษพับรับอาเซียนกับพี่ปอมนะครับ วันนี้เรา พาน้องกุ๋งกิ่งไปเที่ยวทั่วไทยมาแล้ว พี่ปอมก็เลยอยากจะพับ กล่องสำหรับใส่ของที่ระลึกให้กับน้องกุ๋งกิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าทางจะมีของที่ระลึกจากที่ต่างๆเนี่ยเยอะพอสมควรเลย เราเริ่มจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส แบบนี้ เหมือนเดิมทุกสัปดาห์นะครับ ขั้นตอนแรกเลยให้เราพับครึ่งเป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้า จากนั้นนะครับ เลือกมุมใดมุมหนึ่งนะครับ เช่นกรณีนี้พี่ปอมเลือกมุมทางซ้ายนะครับ พับมุมซ้ายบน ลงมาหาขอบด้านล่าง จากนั้นพลิกกลับด้าน ทีนี้ทำขั้นตอนเดิมนะครับพับมุมทางด้านบน ลงมา ด้านล่าง ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะมีซองใหญ่ๆอยู่ ให้เราพลิกนะครับ พลิกซอง เปลี่ยนเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง ขั้นตอนต่อไป ให้เราพับมุมทางด้านข้างนี้นะครับ เข้าหาจุดกึ่งกลาง จากนั้นใช้เทคนิคเดิมนะครับ ที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือแหวกซองแล้วก็กดลง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันใช้นิ้วนะครับ สอดเข้าไปในซองแหวกแล้วก็กดลง ส่วนที่เกินออกมาเราก็พับเก็บไปไว้ด้านหลัง เสร็จด้านหน้าแล้วเราก็เปลี่ยนไปทำด้านหลัง พับมุมด้านข้างนะครับ เข้ามาไว้ที่จุดกึ่งกลาง แล้วก็จะเกิดซองนะครับ ให้เราแหวก แหวกซองเสร็จแล้วก็ซ่อนเก็บส่วนเกินไปไว้ทางด้านหลัง จากนั้นนะครับ ขอบของกล่องใส่ของของเรา ตรงนี้น้องๆสามารถทำได้หลายๆแบบนะครับ ใครจะม้วนเข้ามา ใครจะพับลงมาธรรมดา ยังไงก็ได้ สำหรับพี่ปอมอาจจะใช้วิธีนี้นะครับ เช่นพับ เข้ามาหนึ่งครั้ง แล้วก็พับขอบเก็บเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง อาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ฟรีสไตล์ ไม่มีผิดไม่มีถูก พลิกไปทำด้านอื่นๆบ้าง ทำด้านหน้าด้านหลังเสร็จแล้วอย่าลืมทำด้านข้างนะครับพลิกไปทำด้านข้างด้วย เอาละขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อเราพับเก็บขอบทุกด้านเสร็จเรียบร้อยให้เราแหวก แหวกออกจัดรูปทรงให้เป็นกล่อง เพียงเท่านี้เองน้องกุ๋งกิ่งของเราก็จะได้กล่องใส่ของที่ระลึกจากการไปเที่ยวทั่วไทยมาแล้ว สัปดาห์หน้านะครับอย่าลืมนะครับมาพบกับพี่ปอมใหม่ในช่วงกระดาษพับรับอาเซียนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ